ก็ มาแล้วจากโรงเรียน อะไรลูก โรงเรียนอะไรพวกเรา ฮะ โคกกลางเหนือโรงเรียนอะไร สมสะอาดนะครับ สองโรงเรียนนี้กำลังผจญภัย รอดลวดหนามนะครับ ใครถูกน้ำก่อจะถูกกระสุนปืนตายนะครับสถานวิธีกระสุน ได้แล้วครับ ไปดิ คนป่วยไปหมดแล้วคนป่วยนะ เอาเร็ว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  โอ้สนุกสนานมากครับ มาดิพวกนั้นมาดิพวกนั้นอ่ะ เร็ว